ำก็เพิ่งเสร็จนี่
ที่กินไอ้นั่นน่ะ
เพิ่งแจกเด็กนะเมื่อกี้นี่
สวยบ่
ก็
เลิศบ่
คำหลาคือว่าบ่ให้ออกจากมันคือออกจาก
ฮะ
คือข่าวออกจากเฮียน
เอาก็มันจังไดล่ะมื้อนี้
ป้า
บ่ได้ไปไสมาไสเลยอยู่เรือน้
โอ ป้า
บ่ได้ออกจากนอก มีแต่ไปขี่รถเล่นซื่อๆขี่รถเล่นเอาเข้ามาแม่เข้ามานั่งนี่
ขี่รถเล่นมาละ
มามามา
มีแต่ขี่รถเล่นมานั่งรถเล่นเฉยๆมาบ้านป้าอำนาจแล้วก็ไปบ้านไปหาหลวงพ่อส่ำนั้นตั่ว
พี่บุตรมากินยำ ยำลูกชิ้นนี่ ป้าหน่อยยำลูกชิ้นมาสู่กิน
มาในตีมหยังบ่ได้ตีมสีม่วงบ่
สีม่วงจั่งใดเจ้าว่าสีหยังนี่
เอา
สีส้มเด้นี่
เดี๋ยวสีส้ม
สีส้มเท่าสีเทา
สีส้ม
เออส้มก็ส้มนั่น
ตาบอดสี
ตาบอด
มึงเฮาเหรอตาบอด
สีส้มเด้นี่
เออหมู่เฮาตาบอดสี
แซ่บเลยนะเจ้าสัวยำมาหัน
ฮะ
ยำยำ
เขาเหมาอันนั้น
อันนี้ยำ
ได้ยิน
ก็เลยเขาเหมา
แม่
ว่า
โอนไป1,000
ลูกชิ้นก็เลยทำเป็นยำวันนี้
โอ๊ย ได้ยินว่าฝ่ายทางนี้มียำ
อ๋อ
ป้ากับไอ้สีส้มกับสีส้มน้ำกันบ่
มีเกอซั่นเด้
โอ้แมนคือว่ามันเป็นสีอันเดียวกันเถอะ
โอ้ก็จะใส่โทนเดียวกันตัวเด้
พี่น้อง
ขี้ข้านใส่กางเกงอันนั้นมันหนาวมันร้อน
มื้อนี้ ว่าสิอั่นบ่มาดอก
ไม่ใส่นี่ละ
เอาไปเอามาลุงตู่ว่าอั่นได้ยินป้าหน่อยว่าทำอาหารเลิศรส
โบแต่
ก็เลยจะมาซีมพะนะ
แซ่บอร่อย
มาหาเลือดรถปะนะ
ก็เลยจะมาซีมเอาซ้อนมาอีกสิ
กินไอ้อะไร
ป้า
ทับทิมหวานน่ะถุงหนึ่ง
ชอบกินกรอบอ่ะ
จ้ะ
อันเพิ่นพากันไปตลาด
ไม่เลย
ไปตลาดมาแล้วก็เลยมานอนแองแลงอยู่หั่นส่วนมากะ ไอ้แม่ไปดอกพะนะคันมานอนแล้วมันขี้คร้านลุก
อืม
จักหน่อยก็จั่งสิกินข้าวว่าซั่นไปซื้ออาหารสำเร็จรูป
ก็ซื้ออาหารสำเร็จมันจะไม่กินหรอกเพราะว่าจะเดินทางแล้ว
อาหารสำเร็จรูป
ถามอยู่เจอกันตลาดไปซื้อเครื่องอ่ะ
กลัว กลัวท้องเสีย
ถามว่าทำอะไรย่ากิน
ขึ้นรถบัสไปพร้อม
อืม
กินนั่น
เขาพากันมาเหมาตลาด
แม่ขึ้นกี่โมงคะ
เอา
ซิมเบิงหน้าซิมเบิง
14 ทุ่ม
เอาซิมเบิ่งพะนะพี่น้อง
อ๋อ 4 ทุ่ม
ไม่ใช่
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
ป้าหน่อยกับลุงตู่ไปส่ง
อยู่ขึ้นใส่คะแม่ขอนแก่นบ่
ยำลูกชิ้นยำชิคเก้นแฟงกับยำลูกชิ้นปลา
แต่ว่าอยู่จนว่าหอดอาทิตย์กว่ามันป้า
ที่หนู
ยาวเลย
ต้องให้นัวอีกแล้วก็เปรี้ยวอีกแล้วก็หวานอีก
มาหลายวัน
นัวเปรี้ยวหวาน
เด็กน้อยมันนั่น
นัวแล้วก็เปรี้ยวหวานอีก
เจ้าสัวเห็ดไหนวะ เด็กน้อยใส่สมมาได้เด็กน้อยมันเต้นนะ
นิดหนึ่ง
น่ะบอกหน้ากินบ่ทันเดี๋ยวคนออกมาไว้
โอ้ย
เดี๋ยวไปแม่ยายเจอใส่ตำหุ่ง
โอ้ยมันเน่าหลายหลาย
แต่บ่ฮู้จังใดอยู่หั่นน่ะเข่งหนึง
อืม
เข่งนึงอันนี้ว่าเนาะ
ก็รู้อยู่อันนี้แต่ต้องเอานี้ไปกินก่อน
ปิดแฟบ ปิดแฟบปิดแฟบ
ต้องเอานี้ไปกินก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นมะนาวเก่าไง
แฟนคลับ FC เพิ่นก็เห็นข่อยใส่ตุ้มหูมื้อละ
เราต้องเอาไป
คู่มื้อละคู่
มือละครู
ทำกินก่อน
ก็เลิศเดะล่ะ
ว่าโอ้เลิศ
เขาเจ้าก็ญ้องว่าเลิศอยู่เดะ
เปลี่ยนลุค
อืม
โอ
โอ๊ย้เป็น10เป็น20คู่พู้นนะอยู่หั้น
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ว่าติ
มื้ออื่นก็สิเปลี่ยนสีหนึ่ง
เจ้าสัวทำ
มื้อฮื้อก็สิเปลี่ยนสีหนึ่งไปตั่ว
แซ่บเพราะมันเยอะได้แล้ว
เออ
คุณย่าสายซิ่งเนาะ
อืม เดี๋ยวสายยาไหม
อืม
เออ
อืม รสแซ่บดีจัง
อร่อยไหมเออเจ้าสัวทำ
ได้อยู่คือว่ายาวันถ้าเพิ่มอีกนิดนึงนัว
อืม
ไม่พอดีเลย
แต่ว่าข้อยกินรสชาติแบบว่า จับกว่านี้ หนึ่ง นัวนิดหนึ่งแล้วก็เปรี้ยวนิดหนึ่งหวานนิดหนึ่ง
เรานาวนัวสมเราต้องอะไรก็มี
ทางว่าพอดี
แต่ว่าโอเคอยู่
แต่
เนาะ
ขาดมะเขือเทศนะมะเขือเทศ
ทำไมล่ะ
ฮะ
นะ
บ่ได้ใส่มะเขือเทศบ่
ใส่ไป
เขาบ่ใส่บักเขือเทศเขาก็ใส่ซอสนี่ล่ะ ซอสพริก
ใส่ เราสวมใส่ซอสพริกกันเนี่ย
ใส่ซอสพริก ใส่เผือกบักเขือเทศนำใส่กะพริกนำ
เนี่ย
คิดฮอดเพชรลำเพลินแล้วกลับประเทศมานี่
ถ้วยหนึงอัน ถ้วยหนึงมันก็เอาขึ้นไปให้ผู้ใหญ่บ้านเด้
บัดนี้เจ้าก็ฟ้าวไปตั่ว
หึ
มันก็เอาขึ้นไปให้ผู้ใหญ่บ้านถ้วยหนึง
บัดนี้เจ้าก็ฟ้าวไป เจ้าก็ไปทำธุระของเจ้าให้มันได้มันดีเจ้าก็มาอีกจ้ะ <chuckles>
ลูกสิกลับก็มาอยู่
อืม
ธันวา เพิ่นจะให้มาพร้อมกันบ่คะ
อืม บ่ได้ยากเดะ
อืมแซ่บแซ่บ
แบบ
กินแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ทุ่มแล้ว
กินหลายๆแล้วจะได้อ้วน
ลุงตู่อยู่ไสลุงตู่อยู่เวทีบ่
เนี่ยถ่ายคลิปเล็กหน่อยเห็น
อืม เดี๋ยวเราก็
นี่คันอ้วนจักหน่อยงาม
กินแล้วก็ไปเวทีไปเวทีแล้วก็จักหน่อยก็กลับตั่ว
เนาะ เนาะ <laughs> ใจผอมกว่านี้
เลาสิไปเตรียมของเลา
มันบ่กึ่งค่ะ
ไปส่ง
บ่อ้วนเด้อ
โอเคแล้ว
เครื่องรถออก4 ทุ่มเหรอ
ใช่เราไม่มั่นใจไง
เนี่ยเราต้องไปดูไม่ยากหรอก
ไปก่อน แม่จองไว้จองไว้บอกหรือว่ายังไง
ไปจากนี่คือ 3 ทุ่ม
บ่แต่หมู่อยู่ขอนแก่นเพิ่นก็ไปพัทยาบ่อยเพิ่นว่าออก 4 ทุ่มเพิ่นว่า
ไปจากนี่คือ 3 ทุ่ม
อือฮึ
จั่งซี้นะ
เพราะว่ามันจะมีรอบถ้าเป็นของอะไรอะนครชัยแอร์มันมีจุดจองให้จองในเว็บด้วยเด้ เพราะมันเต็มเร็วมาก
แม่นแล้วแม่เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
ว่าหนูจองให้พ่อให้มันตลอด
ไปพัทยาบ่ยากดอก
อุ้ยป้าลืมเอาผงซักผ้าใส่อันนี้ซักกางเกงยีนแบบนี้หน่อย
อืม
ให้พอ
อืม
เอาชิม
บ่เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดก็สิเน่านี่ล่ะ
ชิม
อืม
ชิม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 
เดี๋ยวผงใส่ก่อน
อืม
ไปคลิปอยู่บ่
จะพอแล้ว
อ๋อก็ได้ตั่ว
กาแฟใส่
หาคลิปอยู่ติ
อืม
ซักผ้าไหมผ้าหลายให้เนาะมันอากาศจะเป็นบ่ทันแล้ว
มื้อนี้ได้ได้เนี่ยมื้อนี้ก็ได้อยู่ดอก12คลิปนี่ล่ะ
แซ่บ
คลิปละ1,000 2,000
หน่อยค่ะ
อืม
ก็ทายหน่อยค่ะ
เขาบ่คบข้อยเนาะ
ที่
<laughs> เอามา
มีคนคบข้อย
ชาร์จแบตไว้
ผู้เจียเศร้ามากคือได้ด้วย
ก็เฮ็ดไปตามนี้ล่ะ
อืม น้องแมวเล่นอิหยังโอ๊ะโอ๊ะไก่หมูบ่ไก่หนูบ่
แมว เห็นหนู
อันนี้มันเป็นอะไรนี่หมูหรืออะไร
ชิคเก้นชิคเก้นไก่
อืม
โมกี้ไก่แหละ
อ้าว
หึ
นางได้ซื้อฮอตดอกมาให้ย่าบ่ แป้งนมขวดน่ะ
ถามกันถามกันก็บ่ได้ถามเขาดอก
เออ มื้ออื่นต้องไปซื้อซั้น เซเว่นเลย
อืม
โอภาสน้อยข้อยไปเลย เซเว่น
แม่นโอปาน้อยจัดจอดตลาดว่าแม่นไปตลาดจังได๋บ่คือเก่งแท้
ขาดหลายวัน
ขับเราไปบอก
มันค่ำมันค่ำ
ทำลาไปพุ่มไป
มาบ้านอำนาจแล้ว บัดนี้หมู่นั้นเขาไปแล้วท่าจนว่าค่ำจั่งมาเนาะ ข้อยก็บ่ได้ไปแหล้วบัดนี้
ไปหลาย ชั่วโมง <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป
เขาก็ซื้อแนวกินมาแล้วข้อยก็เลยบ่ไปซั้นแหล้ว อืม
แบบอยู่ ก็มันตะเล็ดนี่ไม่ได้เจอนะหล่นอยู่บ้านคนก็บ่ไหว ตักให้ถ้วยให้เกลี้ยงเลยคนละถ้วยคนละถ้วย
อืม เปลี่ยนอาหารเลยค่ะก็ดีเฮ็ดงาน
เด็กน้อยเขาซ้อมอยู่แม่นบ่
ก็จักหน่อย
เห็นมันกินอิหยังกันน่ะ
แดนเซอร์บ่
ย่ำนี่ให้มัน
เราเห็นเป็นถ้วยคิดว่า
ตักใส่ถ้วยอืมถ้วยก็
ก็เห็นไกลๆคิดว่าโอ้กินของหวานแล้วค่ะ
อืม
คิดว่าน้ำแข็งใส
บ่ ย่ำเปลี่ยนใหม่
โอ้เสื้อเสร็จแล้ว เห็นบอมันสีสัดเห็นบอ
อันนี้ก็ไปกินข้าว
อืม
สัดบอ
อืม
สัดเลย
โอ้
สีเสือมันสีสัดเลยอะ
สิมีผู้ซื้อให้ข่อยบ่น้อเสียบัดนี้
ตัวอะไร
เพื่อขายพร้อมบัตรค่ะเหลือ 39แต่ว่าแยกเสือหนึ่ง259หรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ต้องทำ <laughs>
ก็เอาแต่เสื้อบางคนไง บางคนก็เอาแต่บัตร มีให้หมดแล้วแต่จะเลือก
เสื้อสีขาวอ่ะ
นี่ ของคำล่าเกิดคำล่าเนี่ย
จะกินไปกินลูกคำหลาลงเลย มันชัด
อืม
งาม
อืม ให้แม่ใส่เสื้อสีขาวหรือกางเกงสีขาว <laughs> มือเดียวเป็นกี่เป็น
ข้อยบ่ใส่จักเที่ย
จักเป็นหยังใส่เสื้อสีขาวบ่ค่อยได้
ผู้ใดเอามาให้ก็บ่ใส่จักแนว
ใส่บ่ทนสีขาวเนี่ย
มันก็เลยเป็นแบบ เขาเคยใส่แต่นี่เนาะ
ต้องไปซักให้เตอร์มันแล้วจังสิออก
แต่เผ็ดอยู่เด้เนาะ เนี่ยที่มึงตาลายไม่แซ่บมั้ง
เผ็ดก็ดี ตาแจ้ง
เขาไม่ได้ใส่ปลาแดกเขาใส่ปลาร้าไหม
ไม่เจ้าสัวทำไม่ได้ใส่ปลาร้าเลยแซ่บเป็นแซ่บ
เขากินปลาแดกเลย
ใส่นิดนึง
บ่อันนี้ไม่ได้ใส่เลยปลาแดก เพราะปลาแดกอันนั้นก็นั่น
โอ้ แสดงว่าแซ่บได้นี่เนาะ
แซ่บ
ใช่ปะ
ตัวหน่อยกิน
เรียกนอกเอาเหรอ
บอกสีชัดเลย
อืมได้แล้วบ่
บอกชัด
อืม เป็นสังเกตหัวตีนเป็ดคือมีสามตีนพะนะ เงินแฟนคลับบ่ สิมีสี่ห้าตีนหกตีนก็
เอา
เห็นบ่
เรื่องของตีนเป็ดตัว
หน้านางสีสัดเลย
อืม อืมเป็นเสือนเขาเฮ็ดก็คือเฮ็ดงามแต่เนาะ
ใช่ พิมพ์ลายเลย เห็นบ่
เอาอีกบ่
อืม
สัดเลยหน้าคิว
อืม
เอาฮอทดอกนะ
ให้แม่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
เดี๋ยวถามเขาก็เราเขาไปเอาได้ปะ
โอ้ย
เอามาจาก 2-3 ตอน
อืมแสดงว่า ตาของยายรวดป้า มันน่ะ หลายอยู่แม่นบ่
มันก็สิแซ่บนะ
เอาแล้วแจกน้องนะบ่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็เอาใส่ถ้วยให้แล้ว
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้บาดนี้เดี๋ยวก็กินแล้วก็สิย่างไปทางเวทอกเวทีพุ่นล่ะมีเด็กน้อย
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ถ้วยหนึงแล้ว นั่นล่ะ ของอย่างนี้เนาะ อย่างนี้เฮ็ดให้กินอีก
มีเด็กน้อยสู้กันเด็กน้อยเต้นอยู่หั่น
แซ่บแซ่บ กินซ้ำนี่แล้วเพราะมันแซ่บ
สิไปซ่องเบิ่งจักคราว
กินมะเขือเทศ
ไอ้บักเขือเทศแม่ก็ซื้อ 100
บัดนี้น้องสาวสวยนี่
ของแม่ก็ซื้อ 100พุ่นแหละเหลือบ้านเบิดอยู่
สาวอันบุษบาคนงามเลิกนี่ก็สิเมื่อซั่นเด้มื้อนี้ บุษบาคนงามเลิก
คนงามเลยคือวางสัตว์
คนงามเลิกเนาะคนงามขำเนาะเพิ่น
ยามเลิก ยามเลิกผู้บ่าวตามจีบเป็นว่าบ่วุ่นวายเหมือนเมื่อวาน
ผู้บ่าวก็มักหลาย
โอ้
โพดโพบักโม่บักแตง
บ่บอกสู่ฟังแหน่
แต่เว้าให้ผู้ฟังบ่
ผู้บ่าวคู่หมู่ 14 บ่
เออ ผู้บ่าวหมู่ 14
อันนี้เราอันนะ ผู้บ่าวเกลืออยู่แล้วน่ะเนาะ บ่าวเกลืออยู่แล้วนั่นล่ะบ่
เอาจักหน่อยเพิ่นก็สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เราคลิปก่อน
จักหน่อยเพิ่นก็สิกลับบ้านแล้ว เพราะว่าหยังว่าติ ว่าสิกลับแต่มื้อวาน ว่าสิกลับแต่มื้อก่อนนี่ก็บ่กลับจักเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้จักสิกลับแท้หรือบ่แท้พี่น้อง โปรดสังเกต
กันขึ้นรถก็ว่าแม่นกลับ
เออ
คันบ่ขึ้นรถ
คันมื้ออื่นเช้านี่บ่เห็นก็แปลว่ากลับแท้
บ่กินฮอดผู้บ่าวบ่
มื้อคืนก็แม่นนั่นเพื่อนสาวข่อยมา ก็มากินนำกันสวดๆ อยู่หั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้กลับพะนะ
กันแบบนี้ผู้บ่าวก็บ่ตายซะที
ปวดหัว
แต่ว่าคันไปแล้ว คันไปแล้วก็สิกลับมาคือเก่าเนาะ ถึงเวลาไปเอา ไปให้ประสบความสำเร็จ
ทุกคน
ไปฮอดก็ให้ประสบความสำเร็จ
ไปนอร์เวย์
ฮอดยามก็ให้มาคือเก่าหั่นล่ะ ฮอดยาม ฮอดยามเฮา
คิดถึง คิดถึง
คิดฮอดคือเก่าเนาะ เอา
ข
อบคุณค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ เบิ่งแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ใบบักกูด พร้อมทั้งหมากกะโลงนำเด้อค่ะเด้อ เอาส่ำนี้ค่ะ